รถยุโรปนะฮะ ราคาตกไปเป็นล้านนะฮะ แต่คันนี้หายไป สอง ล้าน ใครสนใจดูคลิปนี้นะครับ นี่คือ Mercedes Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid ปี สองพันสิบเก้า เอ เอ็ม จี บอกได้เลยว่าราคาโดนใจแน่นอนครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ กลับมาพบกับการรีวิวรถมือ สอง คุณภาพดีจาก One Two Auto Channel นะครับ ผมเฟส One Two Auto นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถที่เรียกได้ว่าเติมน้ำมันถังเดียววิ่งได้ถึง สามพัน กิโลจริงเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของข้อมูลของตัวรถนะฮะ แต่บอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยแซ่บมากๆ ใครอยากได้รถ premium car ที่ทั้งประหยัดน้ำมันทั้งประวัติสวยนะ ต้องคันนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูในส่วนของรีวิวรถคันนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปดีๆต่อไปครับ One Two Auto ของเรานะฮะตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้นะครับเปิดทุกวันทำการเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลย แต่ว่าถ้าใครนะฮะไม่สะดวกที่จะมานะ ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องน้อยใจเรามีช่องทางออนไลน์นะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับไปดูข้อมูลได้เลยนะ มีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยบริการข้อมูล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะหรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการออกรถภายในพรุ่งนี้เลยนะฮะรีบติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า มีเจ้าหน้าที่ให้คำตอบและบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะฮะรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเติมน้ำมันถังเดียวนะฮะเติมแบตเตอรี่เข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะวิ่งได้ถึง สามพัน กิโลจริงเหรอไปดูกันเลยครับสำหรับท่านผู้ชมหลายคนนะฮะที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้านะเพราะว่าไม่อยากจะใช้น้ำมันละเรียกได้ว่าน้ำมันเนี่ยมีราคาแพงนะก็ตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ารถยนต์ไฟฟ้าอาจจะเป็นคำตอบของใครหลายๆคนนะฮะแต่ว่าผมมีรถคันนึงนะฮะวันนี้บอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนถ้ายังไม่อยากจะใช้รถไฟฟ้าใช้คันนี้ก่อนไหมนี่นะครับนี่เลย Mercedes Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี Package ปี สองพันสิบเก้า คันนี้บอกได้เลยนะประหยัดกว่าออกรถป้ายแดงได้ถึง สอง ล้านบาทเลยนะครับและสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะรถไฟฟ้าเนี่ยคุณอาจจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยประหยัดน้ำมันนะครับแต่คันนี้นะครับน้ำมัน หนึ่ง ลิตรสามารถวิ่งได้ ห้าสิบ กิโลเมตรจริงหรือเปล่าไปดูกันครับแต่ก่อนนะครับ Mercedes-Benz หรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะรถเนี่ยดูดีนะครับดูสวยนะฮะแต่ว่าอัตราการเร่งที่ยอดเยี่ยมเนี่ยต้องแลกมากับการกินน้ำมันนะแต่ยุคนี้สมัยนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะฮะเรียกได้ว่ารถทั้งใหญ่ทั้งสวยแล้วก็เป็น premium car ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเนี่ยออปชั่นแน่นๆเลยนะให้อัตราการเร่งที่ยอดเยี่ยมไม่พอนะครับยังประหยัดน้ำมันได้มากๆด้วยแรงม้าของเขานะครับโดยรวมนะฮะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะฮะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยยอดเยี่ยมเลยนะ ห้าจุดเจ็ด วินาที แต่คุณผู้ชมครับ คันนี้สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยน่าซื้อน่าใช้ยังไง สวยยังไงนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ย detail หรือว่ารายละเอียดครบสวยนะฮะ แล้วก็เป็นไฟแบบ multi-beam แอล อี ดี ซึ่งในส่วนของเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัติสูงต่ำหรือว่าไฟแหวกนะครับ เวลารถพุ่งเข้ามาหาเราเนี่ยเขาก็จะแหวกไฟนะเพื่อความปลอดภัยของคนที่ใช้ถนนร่วมกันด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยความสวยงามของเขาจะอยู่ที่กระจังหน้าหรือว่า body styling นะนะเส้นสายตัวรอบๆตัวรถเนี่ยเป็นแบบ เอ เอ็ม จี แล้วก็คือเป็นแบบชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เนาะกันชนหน้านี่เป็น สอง ชั้นแบบนี้มาพร้อมกับดาวใหญ่นะแล้วก็ฝากระโปรงหน้ามีดาวจมมาด้วย คันนี้สีดำนะฮะสวยๆทำเคลือบแก้วด้วยนะครับเจ้าของคนเดิมดูแลรักษาดีมาก ใช้น้อยมากๆเลยนะฮะเลขไมล์บอกได้เลยว่าใช้น้อยจริงๆนะไม่ถึง ห้าหมื่น เลยนะสำหรับด้านข้างนะครับคันนี้นะเส้นสายตั้งแต่หน้ารถจนถึงไฟท้ายเนี่ยสวยๆเลยเขาเรียกว่าเส้น shoulder line นะสวยๆคมๆแล้วก็ดูค่อนข้างหรูหรานะครับในเรื่องของความประณีตในการออกแบบนะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาด้วย มือจับประตูระบบ Keyless Go นะครับสี่บานเลยอันนี้เรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มจริงๆเซ็นเซอร์ด้านหลัง หก จุดนะครับแล้วก็มีปลายท่อคู่แบบนี้ชุดแต่งนะครับเป็น body styling จาก เอ เอ็ม จี เนาะไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะสวยบนท้องถนนเวลากลางคืนเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับเปิดตรงนี้มาเลยครับผมในส่วนของตรงนี้เป็นจุดชาร์จนะเรียกได้ว่าเป็นชาร์จแบบกระแสไฟฟ้าบ้านหรือว่ากระแสสลับหรือว่า เอ ซี Charger นะอันนี้สามารถชาร์จได้ความเร็วอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะกิโลวัตต์ hour ก็ชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าชาร์จ สาม ชั่วโมงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้งานยังไงก็สามารถขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเลยนะคันนี้นะครับวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็เรียกได้ว่ารักโลกด้วยนะใครที่ต้องการรถพลังงานทางเลือกเป็น premium car ต้องคันนี้เลยนะครับผมว่าตอบโจทย์ในการใช้งานบ้านเราแน่นอนครับคือด้านท้ายนะครับฝากระโปรงท้ายเนี่ยเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติเป็นไฟฟ้าเนาะสามารถที่จะกดจากรีโมทก็ได้นะแล้วก็มีระบบ hands-free ด้วยหรือว่า kick sensor นี่ใช้ท่าเตะแบบนี้นะครับนะเพียงแค่คุณมีกุญแจอยู่ในตัวนะครับก็ใช้ท่านี้ได้เลยนะนอกจากนั้นพื้นที่เก็บสัมภาระตรงนี้นะครับก็ สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะฮะก็เยอะเลยมีในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดด้วยซึ่งแบตเตอรี่ไฮบริดของเขานะมี warranty สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะนอกจากนั้นนะครับมีความจุอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ hour ด้วยนะชาร์จประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวไกลถึง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเลยนะถ้าคำนวณดีๆนะครับในส่วนของถังน้ำมันคันนี้นะก็ หกสิบ ลิตรเติมน้ำมันเต็มถังแบตเตอรี่เต็มถังนะครับนะคำนวณจากตัวเลขแบบจากโรงงานเนาะสามารถที่จะวิ่งได้ไกลถึง สามพัน กิโลเมตรอันนี้ไม่รู้จริงหรือไม่นะใครมีใครทดสอบแล้วก็ช่วยบอกผมด้วยนะว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเอาว่าใช้คันนี้ประหยัดแน่นอนล่ะใครที่เคยใช้คันนี้หรือว่าใช้อยู่นะและเรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันประหยัดแบบไหนอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะจะได้ทราบกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันต่อครับคันนี้นะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ book warranty service ครบอุปกรณ์ครบนะฮะแล้วก็เช็คศูนย์ทุกระยะด้วยเป็นรถจากศูนย์ธนบุรีนะครับอันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพสวยประวัติสวยนะคันนี้สวยๆแบบนี้หายากครับใครที่สนใจต้องรีบมาดูนะฮะภายในของ E-Class นะฮะสวยอยู่แล้วนะครับมั่นใจนะฮะคันนี้นะครับที่เป็น facelift แล้วเนี่ยฮะ ดับเบิลยู สองหนึ่งสามนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของการตกแต่งแบบ เอ เอ็ม จี Package นะผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะปี สองพันสิ สิบเก้า ประหยัดน้ำมันด้วยนั่งสบายด้วยดีไซน์สปอร์ต luxury นะครับ หน้าจอหลังในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยหรือว่าเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะค่อนข้างสวยเลยนะฮะถูกใจมากๆเลยนะ ใครที่ชอบ Mercedes-Benz คันนี้บอกได้เลยว่าทั้งสวยทั้งประหยัดแล้วก็ภายในสวยประวัติสวยด้วยนะพวงมาลัยสามก้านนะครับแล้วก็ตัดท้ายขึ้นลงง่าย Adaptive Radar Cruise Control มีมาให้ Speed Limit มีมาให้แล้วก็ Paddle Shift มีมาให้นะครับตรงนี้นะครับ Multifunction บนพวงมาลัยมีมาให้ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากด้วยครับจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอที่เรียกได้ว่าขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ controller นะหรือว่า Dial Control เอาไว้ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงของตัว Mercedes-Benz คันนี้นะฮะใช้เป็นชุดรุ่นท็อปเลยก็คือ Burmester ให้น้ำเสียงหรือมิติที่เป็นรอบคันเลยนะฮะการตกแต่งนะฮะสปอร์ต luxury หรูหรานะฮะแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยพรีเมียมเลย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุ soft touch ที่เดินด้ายตะเข็บสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลส้มแบบนี้ แล้วก็เบาะหนังภายในนะครับที่เป็นเบาะหนังแบบ bucket seat นะแล้วก็หนัง nappa แบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะหนังนี่ดูใหม่กริบเลยเหมือนกับเจ้าของคนเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะนะเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น โล สามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะฮะผมบอกได้เลยว่าใช้น้อยมากแอร์ปรับอากาศนะครับก็มีนี่เป็นแยกซ้ายขวา duo ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของนาฬิกาที่เป็นอนาล็อกนะคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานที่สะดวกสบายนะ ตัวนี้เป็นปุ่ม Skip Mode ก็สามารถที่จะใช้งานระบบนำทางได้วิทยุได้ media ได้ แล้วก็นาฬิกาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นนาฬิกาที่เชื่อมต่อกับตัวสัญญาณดาวเทียมนะครับ เปิดตรงนี้มานะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วกาแฟนะฮะสองสล็อตนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยเป็น ยู เอส บี port นะฮะ แล้วก็โหมดการขับขี่มาถึง ห้า โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Individual Sport Plus Sport Comfort หรือว่า Eco นะ ถูกใจในส่วนของโหมดการขับขี่แบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะว่ามีคนแบบจับจองแน่นอนนะ และเรียกได้ว่าใครจองไม่ทันก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คันนี้นะครับหลังคานะเป็น Panoramic Sunroof นะฮะ แล้วก็เป็นแบบกระจกแก้วแบบขนาดใหญ่และยาวด้วยนะ คันนี้เป็นแบบ One Touch เปิดง่ายใช้งานง่ายครับ เฉพาะในรุ่น เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะ และนี่ก็คือ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับ ตอนป้ายแดงบอกได้เลยว่าขายอยู่ประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ วันนี้โตโต้ขายราคาพิเศษนะครับ ประหยัดได้ถึง สอง ล้านกว่าบาทเลยนะฮะ ราคาพิเศษตรงนี้นะฮะ เฉพาะในช่อง YouTube เท่านั้นนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับ ยอดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น ก็ได้ใช้รถคันนี้แล้วครับ เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถพลังงานทางเลือกนะฮะ ไซส์ใหญ่ premium car คันนี้นะครับเป็นรถที่เรียกได้ว่าเติมน้ำมันถังเดียวนะฮะวิ่งได้ถึง สามพัน กิโลเลยนะฮะ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าใครทราบนะฮะช่วยบอกผมทีนะฮะ สนใจรถคันนี้นะครับติดต่อได้ที่ ONE ทู ออโต้ นะครับอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้นะ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า นะครับ ONE ทู ออโต้ เปิดทุกวันทำการนะ เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลย ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE ทู ออโต้ เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ